สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Nos สอนเทรด คลิปนี้นะฮะ เราจะมาอัปเดตในส่วนของทองคำกันนะฮะ ประจำ ประจำนะฮะ วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับนะ โอเค เรามาเข้ามาดูใน Time Frame Day นะครับ <coughs> Time Frame Day มันกลางทางนะครับ ถ้าใครจะเทรดช่วงนี้คือกลางทางอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ Time Frame ใหญ่อย่างนี้เนาะ ไม่ควรเทรดนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดู Time Frame เล็กๆกันนะฮะ ขยับไปทีละ Time Frame เนาะ Time Frame สี่ชั่วโมง โอเค Time Frame สี่ชั่วโมงเนี่ย ไซเคิลข้างบนนี้ผมไม่ดูเลยนะ ผมจะดูแค่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะ ระหว่าง low มา high แล้วก็ low ตรงนี้เนาะ เอาแค่ชุดนี้ก่อนนะครับเนาะ จะเห็นนะครับว่าตรงเนี้ยติดในส่วนของ supply นะฮะ แล้วร่วง ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสเด้งร่วงกลับลงมาที่บริเวณข้างล่างนะครับ อ่า เดี๋ยวกันนะ ฟึบฟึบฟึบ อ่ะ โอเค ได้หนึ่งตัวนะครับ <coughs> ผมให้ไว้ก่อนหนึ่งตัวเนาะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมีโอกาสเทสลงมาถึง A point ได้เลยนะ อืม A point นะครับ ให้ไว้ก่อนเนาะ A point อยู่ที่ราคาประมาณ ประมาณนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า อืม มันก็เหมือนกับที่ผมให้เนาะ แต่ว่าตรงนี้มันจิ้มลงมาละ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะครับ ถ้าใครดูคลิปของอัปเดตทองคำคราวที่แล้วนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่า โว้ ผมบอกแล้วนะ ว่าราคามันจะลงมาถึงประมาณนี้นะครับเนาะ แต่นี้ลงมาจิ้มลงมาลึกนิดนึงนะครับ ลงมาแถวบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรแถวๆนั้นนะครับเนาะ ชุดนี้เช่นกันครับ อย่าคิดว่าอย่าง เออ มันยังไม่มีพฤติกรรมเนาะ ดูเหมือนจะเป็นการชูดขึ้นไปก็จริงนะครับ แต่ว่าชูดขึ้นอย่างเงี้ย มีโอกาสนะครับที่จะลงมาเก็บ B point เด้งนะครับ B point B point อยู่ตรงไหนนะฮะ B point อยู่ตรงนี้ครับ โซนบริเวณราคาของ B point ครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก แถวๆนั้นนะครับ ตีคร่าวๆก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับเนาะ ราคามีโอกาสนะครับที่จะร่วงลงมาถึง อ่า ให้อย่างนี้ดีกว่า ให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ให้เป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ เจอตรงนี้แล้วเด้งนะครับ เจอตรงนี้แล้วเด้ง เจอตรงนี้แล้วเด้งนะครับ ถามว่าเด้งสูงไหม ชุดนี้ครับ ใน Time Frame Day ถ้าใครดูดีๆนะ ถ้าทุกท่านดูดีๆนะครับ มันถูกบีบราคา เห็นไหมครับ ถูกบีบราคา จะเหมือนสามเหลี่ยมมันก็ไม่ใช่นะครับ แต่การถูกบีบราคาอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะเป็น sideway up หรืออาจจะลากกินในอนาคตสักครั้งหนึ่ง แต่ผมมองว่าถ้าเป็นผมวางแผนในส่วนนี้นะ ผมจะรอมาเข้าข้างล่างดีกว่านะครับเนาะ <coughs> ข้างล่างเนี่ยสวยกว่านะครับ มันจะต้องมี มีสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่ลงมาแบบนี้ เคลียร์ทุกอย่างแล้วค่อยขึ้นต่อนะครับ อันนี้ก็ว่ากันถึงในอนาคตนะครับ เพราะว่าแผนสัปดาห์ที่แล้วก็ให้ไว้อยู่เนาะ ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็น day เนาะ ให้เป็นสีเหลืองนะครับ day ให้เป็นสีเหลืองไว้นะ นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เทรดใน time frame ใหญ่ไม่ได้นะครับ เทรดที่ time frame ตั้งแต่ เอช สี่ เป็นต้นไปนะครับเนาะ ใหญ่สุดคือ เอช สี่ ละ ถ้าจะเทรดนะครับสำหรับนักเทรดนะ โอเค เรามาดู หนึ่ง ชั่วโมงครับ หนึ่ง ชั่วโมงเจออะไร อ่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มีโอกาส อ่า ไม่ใช่มีโอกาสครับ คือพยายามทำตัวเนี่ย upside ขึ้นเนาะ <coughs> upside ขึ้น ชุดนี้นะครับ ถ้าไม่ถึง high เนี่ย ไอตัวชุดราคาพวกนี้นี่นะ ถ้ามันไม่ขึ้นถึง high นะครับ มันจะร่วงลง ลงมาก็เอาไกด์ราคาพวกนี้ที่ให้ไว้นะครับ low ล่างสุด เส้นสีขาวนะ ไม่ใช่ low ล่างสุดข้างล่างนะครับ เส้นสีขาวนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหก ครับ เส้นสีขาวตรงนี้จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ครับ ราคามีโอกาสลงมา test เด้ง test เด้งนะฮะ ชุดนี้เนาะ โอเค เราลองไปดู time frame ที่เล็กลง สิบห้า นาทีบอกอะไรครับ อืม สิบห้า นาทีไม่ ไม่ต่างกันนะฮะ ชุดราคาพวกนี้เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นชุดที่จะเทรดสวยๆใน time frame ที่สวยนะครับ ที่จะใช้เทรดนะ อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงและ สี่ ชั่วโมงครับ เนาะ Day ดูได้ครับ แต่ยังไม่มีจังหวะนะ บอกว่า Day เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยล่ะ <coughs> ที่มันจะบีบราคาเข้าตรงกลางนะครับเนาะ ค่อนข้างเทรดยากครับ ใครดู Day นะ แต่ถ้าเทรด Day จริงๆอ่ะต้องใจเย็นๆครับ เดือนเดือนนึงเข้าครั้งสองครั้งครับ ไม่ได้เข้าเยอะเนาะ ชุดนี้ถามว่าราคาขึ้นไปสูงไหม ก็รอดูก่อนครับว่ามันจะทะลุ high เปล่า ถ้าไม่ไม่ถึง high นะครับ แต่ดูยังไงก็ไม่ถึง high ครับ ชุดนี้ยังไงก็ต้องลงมาเนาะ ลงมาแบบเชื่องๆก่อนนะครับ คนที่ติด อ่า สมมติว่าคนที่เข้า buy ช่วงเนี้ยก็จะเริ่มแบบถือราคาละ ถือราคาเพื่อเพื่อเด้งเนาะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะลงมาเก็บนะฮะ เก็บ B point เก็บ A point นะครับ ตอนเด้งเนี่ย ถ้า B point A point ไม่ไหวจะร่วงลง แต่ถามว่าร่วงลงตอนนี้ไหม <coughs> พฤติกรรมของราคาที่ผมดูครับ มันยังลงไม่ได้ ชุดนี้อาจจะถูกบีบให้เป็น sideway สัปดาห์หน้าอาจจะเทรดยากนะครับ พยายามเทรด time frame น้อยๆนะฮะ เต็มที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ เอช สี่ เนาะ ใครท่านใดเข้าสั้นๆก็ระวังด้วยนะครับเนาะ โอเค แผนเทรดทองคำในครั้งนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ยังคงง่ายเหมือนเดิมนะ อืม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูคลิปนะครับ เข้ามากดคอมเมนต์ เข้ามากดหัวใจนะครับ ท่านใดสนใจที่จะเรียนนะ เรามีบริการเรียนนะครับ เรียนในที่นี้เรียนหากำไรเท่านั้นเนาะ คำบางคำก็ไม่ได้อยากพูดโอ้อวดนะครับ แต่นักเรียนก็เริ่มนักเรียนนะครับ นักเรียนเป็นผู้ตอบเนาะ โอเค บริการห้องซิกนะครับ เรามีบริการห้องซิก แล้วก็บริการห้องซิกฟรีนะฮะ แต่ห้องซิกฟรีเนี่ยค่อนข้างที่จะ คือคือให้แต่ซิกอะครับ ไม่ได้ไม่ได้อธิบายอะไรมากเนาะอืม มีเหมือนกันครับ แต่ไม่ได้ให้อธิบายแบบเข้มข้นเหมือนกับห้องที่เป็นค่าบริการนะฮะ โอเค อย่าทำให้ตลาดมันดูยากครับ ความรู้ที่ใช้ได้จริง มันจะเป็นคำตอบของเราทุกอย่างครับเนาะ ที่บอกมาคร่าวๆเนี่ย บางท่านอาจจะโมเมว่า อืม มันอยู่ในส่วนของอ่า Smart Money Wyckoff หรืออะไรก็ตามเนาะ แต่ที่จริงอ่ะผมค่อนข้างใช้หลายตัวนะครับ ในการมองกราฟเปล่า เพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นนะครับเนาะ อาจจะใช้ถ้ามันไม่ได้ยากอาจจะใช้เพียงเสี้ยววิด้วยซ้ำในการมองกราฟนะฮะ เราก็จะรู้แล้วว่าราคามันจะวิ่งไปไหนไปไหน ตรงไหนที่เป็นกำไรของเรานะครับเนาะ อย่าลืมครับ การเป็นนักเทรด การเป็นนักเก็งกำไรนะ ถ้าเรายังไม่เห็นจุดไหนที่เป็นกำไรจริงๆ เราก็ไม่ควรเข้าครับ เรามโนได้ครับกำไรร้อยสองร้อยจุดห้าร้อยจุดมันทำได้ แต่มันจะยั่งยืนหรือเปล่า นั่นแหละครับปัญหาเนาะ ก็ฝากให้ทุกคนไปคิดกันครับ คลิปทองคำอัปเดตในครั้งนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ